สวดมนต์ทุกวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทาขิเนยโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ คาถาพาหุงมหากา พุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสนะมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมาภิยุชิตสัพพรติงโคลัมปนาลวกมัคคมทัตทยะขังขันติสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถปูตังทาวาคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตังเมตตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัดขะมติหัตถะสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถะมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุกขวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐะหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิตถิปกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินาทิเนสละเตมะตัมทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหากาลุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเลตวาปาลมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปลาชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทธังพัมมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิกีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันตเถปทาขิเน คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง ภวันตุสัพ สัพพมงคลคาถา ภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัชชาโหนตุโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ คาถาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปัชฌาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูปัชฌาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่สองสำหรับชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกับสำหรับเอาชนะการมีเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณสาธุสาธุพระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐาวีสตินายกาสเพริตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสวริโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโลจเนสังโฆปริโตไมหังอุเลสภาคุณากโลอาทเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาวุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสลิสัมปันโนโสวิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสโปเถโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสิวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนลสาชาวันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชกังวัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาจีนานานาวาระสังยุตตาสตาปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายลชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวตโตเมสกิเจนะสัตตาสัมพุทธปัญชเล ชีนาปัญชลามาชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยตธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชีนาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาชีนาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาชีนาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาสาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังพระวันตุเม ขอให้มีโชคขอมีลาภขอให้มีทรัพย์สินเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาทำอะไรก็สมความปรารถนาสาธุสาธุ คาถาหัวใจพระศรีวลี นะชาลีติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะชาหมายถึงความขวนขวายในเรื่องของการงานการมีความขยันหมั่นเพียรลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามข้างต้นที่กล่าวมาแล้ว สาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิลาโกนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหม วิลาทโยวิลาโกนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมวิลาทโยวิลาโกนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหม สาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชา หลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกัง มังคละจินตาลามะพุทธปาติมากัลลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากัลลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากัลลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีความสุข หายเจ็บหายป่วยหายไข้ ค้าขายสิ่งใดก็ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกกมลพัฒน์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสัตตานังโอสัทธาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสัตตานังโอสัทธาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสัตตานังโอสัทธาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมลภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธโสอะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะโกมลภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมลภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมลภัจโจบูชายะ สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสักสาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมสีคเนสายะนะมหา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  โอมสีคเนสายะนะมหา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  สำเร็จสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสาภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยมีโชคลาภมีขุมทรัพย์มากมายรวยรวยเฮงเฮงสาธุสาธุขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อรวย วัดตะโก จังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัพพสิทธิ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัมภโสสัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ขอโชคลาภและการทำมาหากินร่ำรวยร่ำรวย รวย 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 สาธุ สาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่าน สาธุ สาธุ